และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ที่ไหนพี่
ประเทศเกาหลีใต้
ประเทศเกาหลีใต้นะฮะที่นี่คือหมู่บ้านเพนกวินนะครับหรือว่าเพนกวินวิลเลจนั่นเองนะครับผม เจอเพนกวินแล้วสี่ตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ผมน่าจะเป็นตัว ตัวนี้ตัวนี้ นะผมหยิกๆงอๆเนี่ยเนี่ย สัก ไหนจูเนียร์ อ่ะไอจูเหรอจูเตี้ยสุดเนี่ย <laughs> จูเตี้ยสุด ปออีปอไอ พี่เต๋าหล่อมาก ไอ้ โอ้ยคิดว่าตัวเองเป็นเรนนะผมเรน เรน ตัวนี้ก็สิงแล้วลองไม่ได้ไหม และตอนนี้นะครับผมก็เดินมาจากเมืองนั้นนะครับมาถึงเมืองนี้นะฮะใช้เวลาประมาณสองวันครึ่งนะครับจะบ้าเหรอไม่ใช่นะฮะนั่งรถมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะเข้าไปดูกันว่าชาเขียวที่เนี่ยดังยังไงนะครับผมมาได้เลย เขาบอกว่าเด็ดได้ยอดสองยอดนะฮะ นี่ครับยอดอ่อนแตกคู่นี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 ่ นี่ อืมอร่อย ขมปีเลยอะ รสชาติยังไม่ผ่านกัน ยังไม่ผ่านการล้างเลยมันก็ขมกับฝุ่นเยอะนิดนึง เชี่ยเยี่ย เฮ้ยพี่ลุกคลิปลุกให้หน่อย เอาลงเลย <laughs> ตัดต่อลง
Hey buddy, you having fun?
เชี่ยเยี่ย ผมเสียซิงแล้ว ผมเสียซิงกับต้นชาเขียวที่นี่
ผมเสีย กับต้นชาเขียวที่
ไม่แน่ ไม่แน่ นี่อีปออีปอ คือจะเดินผู้ชายคนเดียวก็ไม่ได้ไงดูสิดูต้องแต่งเป็นผู้หญิงด้วยเย้งอ่ะเข้าฉากหน่อย ก็ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในสถานที่ถ่ายทำนะครับที่ชื่อว่าซุนชอนดราม่าเซตนะฮะ โอ้โหนี่ครับเขาเปิดเพลงกันดิสโก้เทคนะฮะข้างในจริงๆเป็นนักเรียนเข้าไม่ได้ครับแต่ว่านี่เป็นการถ่ายทำนะฮะเข้าได้ โอ้
อ้ายอ้ายขอหมอลำหน่อยค่ะ
บอกว่าอย่าขอหมอลำ บอกว่าอย่าขอหมอลำ ไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหน
โอ้ยลืมกระเป๋า และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราอยู่ที่ท่าเรือซูยองมันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเช่าเรือนะครับเรือยอชต์นะฮะก็ไปดินเนอร์กันกลางทะเลเลยนะครับผมไปไปเถอะขึ้นเรือ เดินเลาะ ไอ้ยะ ฮาฮาเอานิ่งไม่หาไม่หาก็ไม่หา No R อุ๊บโอเค Let's go เพลงที่เพราะที่สุดในตอนนี้ครับผม One more time My song my song แม่ Let me get you a flower smile on your face every hour too for all your dream too I keep it too with you I know you do like three and a และนี่คือนะครับปูซานนะครับของเกาหลีใต้นะครับสวยงามอีหลีผมมักหลาย ว้า อยากตกปลาเด้ อยากซิดเบ็ดนะ <laughs> ไม่มีใครพูดเหมือนผมได้บอกเลยนะฮะ เป็นไงครับท่านผู้ชมสวยงามมากๆเลยนะครับและคืนนี้นะครับผมยังไม่กลับโรงแรมนะครับเพราะว่าเรามาถึงเมืองใหญ่แล้วก็ต้องไปเที่ยวตอนกลางคืนสิครับผม <laughs> เดี๋ยวเจอนะครับ So give me one more time เพลงอะไรวะ ไอ้ท่าเต้นอะไรมา